สวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมา แนะนำโปรแกรม HotOS นะครับ นะครับไอคอนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีส่วนของฟอร์ม ไว้อะไรนะครับ แสดงขึ้นมาก็มีเวลานับถอยหลังนะครับทีนี้เราไม่ต้องรอก็คลิกเข้าที่สู่โปรแกรมครับผม ในส่วนของแต่ละแท็บก็จะมีแท็บเข้าสู่ระบบนะครับแท็บการตั้งค่าเชื่อมต่อฐานข้อมูล HotOS นะครับ แล้วก็มีแท็บเชื่อม ฐานข้อมูล HotXP นะครับ ในรายละเอียดส่วนของการเชื่อมต่อก็จะมีการกำหนดเซิร์ฟเวอร์ พอร์ต Database User ไอ ดี Password นะครับ ครับ ถ้าดับเบิลคลิกตรงนี้นะก็จะเปิดให้ใส่รายละเอียดนะครับ คีย์ส่วนนี้เสร็จก็บันทึก นะทดสอบนะผ่านก็ คลิกที่เข้าสู่ระบบนะครับ ผมจะเข้า user ทั่วไปนะครับจะเข้าได้แค่ระบบเดียวครับคลิกเข้าสู่ระบบนะ จะเข้าสู่ระบบในส่วนของเมนู บันทึกพลังงานหรือว่าโปรแกรม StarMix นะครับก็จะมีแค่เมนูเดียวสิทธิการใช้งาน บันทึกข้อมูลนะครับ ในในส่วนนี้ก็จะดูในส่วนของ report รายงาน ส่วนของอีกระบบหนึ่ง แต่เปิดสิทธิ์ให้สามารถดูรายงานในส่วนของสถานะเงินเดือน สถานะการส่งเบิกเงินนะครับแล้วก็ในส่วนของ สถานะการเบิกค่าล่วงเวลาอะไรต่างๆนะครับ มาเริ่มเข้าสู่เมนูบันทึกรายการนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าจอเมนูหลัก ของโปรแกรมคำนวณพลังงานนะครับ โปรแกรมคำนวณพลังงานนะครับจะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับ ระบบงานของโรงพยาบาลนะครับในการคิด ค่า workload คำนวณค่า productivity ในส่วนของการคำนวณ พลังงานว่าในแต่ละเวร เวรเช้าเวรบ่ายเวรดึกว่าการจัด สตาฟ เหมาะสมหรือเปล่าหรือว่าควรเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ครับในในส่วนของ เมนูหลักก็จะมี บันทึกภาระงานนะครับ บันทึกยอดส่งเวรตรวจการ และในส่วนของค้นหานะครับ ก็จะมีการ ค้นหาแก้ไขรายการ ค้นหาแก้ไขยอดเวรตรวจการ ก็ในส่วนของทะเบียนรายชื่อนะครับ รายงานก็จะมีส่วนของรายงานภาระงาน รายงานยอดส่งตรวจ เวร รายงาน ตรวจ ไอ พี ดี ทุกวอร์ด แล้วก็ รายชื่อแยกวอร์ด แล้วก็ตำแหน่ง แล้วก็ในในส่วนที่จะเป็นส่วนที่ แอดมินนะฮะที่จะเข้ามากำหนด สิทธิ์หรือว่าเพิ่มแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ นะครับ ผมจะมาอธิบายในส่วนของ หน้าจอของการบันทึกยอดส่งเวรตรวจการนะครับ คือในในส่วนเมนูแรกนี้ณเวลานี้น่าจะยัง อาจจะยกเลิกใช้งานนะฮะจะมาใช้ในส่วนของบันทึกยอดเวรตรวจการนะคลิกเข้ามาครับผม พอคลิกเข้ามาที่หน้าจอก็จะมีรายละเอียดนะครับ ในส่วนบนก็จะเป็นการกำหนดวอร์ดวันที่เวรนะครับ ในส่วน บล็อกที่สองก็จะ เป็นประเภทผู้ป่วยแรกรับ นะ อีกส่วนลงมาก็จะเป็นผู้ป่วยเมื่อรับบริการนะครับ ในส่วน บล็อกถัดมาก็จะเป็นการเพิ่มนะครับ เพิ่มรายชื่อพยาบาล เอดหรือคนงานที่อยู่เวรนะครับ ก็จะเพิ่มรายชื่อในส่วนนี้ นะครับ การเพิ่มก็คือมาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเปิด ให้คีย์ข้อมูลนะครับผม ในส่วนนี้เรา คลิกลองบันทึกที่เวรบ่ายนะครับ ถ้าเป็นตึกศัลยกรรมหญิงนะครับ เพศผู้ป่วย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เขาก็จะใส่ระบุประเภทผู้ป่วย ซึ่งซึ่งในส่วนของโปรแกรม HotIP อาจจะไม่มีในส่วนนี้ที่จะให้มาคีย์ข้อมูล แล้วก็จะ มาประมวลผล ดูรายงานในตรงนี้ได้ ทางทีม ไอ ที คือผมเป็นผู้พัฒนาโปรแกรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ รองรับการใช้งานในส่วนของการคำนวณภาระงานนะครับ นี่ก็ ลองระบุที่สองนะครับ รับใหม่ ครับ Enter ไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของประเภทผู้ป่วยเมื่อรับบริการนะครับ ก็ ระบุจำนวน นะครับก็ ส่วนนี้จะเป็นการเพิ่มรายชื่อนะครับก็ ถ้าไม่รู้รหัสก็คลิกตรงนี้นะครับ นะคลิกที่ตรงรูปแว่นขยายก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้ค้นหา สมมติว่าผมค้นหา นะครับ เลือกคนนี้นะครับก็คลิกที่เลือกนะครับชื่อก็จะขึ้นมานะครับ ที่บันทึกนะครับนะก็ ก็จะมาโชว์ในส่วนของตารางข้างล่างนะฮะ แต่ในเรื่องของส่วนของการแก้ไขรายการก็คลิกขวาตรงตารางข้างล่างนะครับ ก็มาที่แก้ไขมันก็จะดึงรายชื่อขึ้นมาข้างบน จึงจะมาแก้จำนวน ก็ enter ทีหนึ่งครับ สอง ก็มาคลิกแก้ไขนะครับ ก็จะแก้ ข้อมูลส่วนนี้ก็จะมีการอัปเดตนะครับ ก็จะมีการดึงยอดนะฮะตอนนี้ ถ้าคีย์ข้อมูล เรียบร้อยในส่วนของเวรดึก แล้วเวรเช้าต้องการดึงยอดนะครับก็ ที่เวรเช้าก็มาเลือกบันทึกเวรเช้านะฮะก็มาคลิก ของวันนี้ก็ดึงยอดมาก็จะดึงยอดของเวรเช้า ขึ้นมาประมาณนี้นะครับก็คีย์ข้อมูลรับใหม่รับย้ายเข้าไป มี discharge ไหม refer ย้าย เดทผ่าตัดก็ลงรายละเอียดตรงนี้ไปนะครับผม นะครับ เพิ่มชื่อหน้าที่ นะ enter ทีหนึ่งก็จะขึ้นมาถ้ารู้ ถ้าทราบในส่วนของรหัสเจ้าที่นะครับ ที่บันทึก นะก็จะขึ้นเป็นเวร เช้าดึกบ่ายขึ้นมาครับผม อีกส่วนนะครับในส่วนของรายงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นรายงาน ทุกทุกวอร์ดนะครับลองคลิกเข้าดูครับ ผมจะดูข้อมูล ของเดือนมิถุนายนนะของมิถุนา เอาสักมิถุนาวันที่ วันที่หนึ่งนะครับ เด็ก นะครับ ก็จะดึงข้อมูลนะครับ แต่ละหน่วยงานนะครับ แต่ละวอร์ดขึ้นมาโชว์นะครับ ว่ามีรับใหม่เท่าไหร่รับย้ายเท่าไหร่จำหน่ายเท่าไหร่ นะพยาบาลคงพยาบาล มีคลอดไหมผ่าตัดซีซ่า นะครับประเภทผู้ป่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะเจ้าที่ที่อยู่เวร นะครับจำนวนผู้ป่วย ชั่วโมงเฉลี่ย ค่า workload และก็ค่า productivity นะครับ นะครับ ก็จะมีในส่วนของ staff staff ต่อเจ้าหน้าที่ คือในส่วนนี้จะเป็น ในส่วนของ อาร์ เอ็น นะครับต่อ อาร์ เอ็น ต่อ เจ้าที่ขึ้นเวรทั้งหมดนะถ้าจำไม่ผิดตรงส่วนนี้ ครับส่วนนี้ก็ อาร์ เอ็น สี่ เจ้าหน้าที่ ที่ขึ้นเวร เฉลี่ยเจ้าที่ทั้งที่เป็นพยาบาลเทคนิคผู้ช่วยพยาบาลนะครับ จะไม่คิดรวมเอดและ คนงานครับ ในยอดของค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นยอดรวมนะครับของแต่ละตึก ครับ ในส่วนนี้จะเป็นการดูสูตรการคำนวณค่า productivity นะครับ นะ สูตร productivity คือจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดคูณชั่วโมงเฉลี่ย หารชั่วโมงพยาบาลคูณหนึ่งร้อยแล้วก็คูณเปอร์เซ็นต์ของเวรนะครับ ก็ตามนี้ครับ ค่าเฉลี่ยชั่วโมงก็ ผู้ป่วยประเภทหนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า บวกผู้ป่วยประเภทสอง คูณ สามจุดห้า บวกผู้ป่วยประเภทสามคูณ ห้าจุดห้า นะครับบวก เพศสี่คูณ เจ็ดจุดห้า เพศห้าคูณ สิบสอง แล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมด นะครับ เปอร์เซ็นต์เวรให้เวรดึก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวรเช้า ห้าสิบ เวร บ่าย สามสิบ นะครับ ในส่วนนี้ก็จะดูรายงานในส่วนของสถานะการเบิกจ่ายเงินนะครับผม ดูจากเรื่องก็ได้สัญญาเงินยืมยืมไปราชการ ลองขีดจากเล่นแล้วนะ ในส่วนนี้ก็จะจะดูว่า เลขที่ลงทะเบียนเลขที่ เท่าไหร่นะครับสัญญายืมเงิน ชื่อผู้ยืม จำนวนเงินที่ยืมนะครับ แล้วก็สถานะนะวันเวลาแล้วก็สถานะว่าลงทะเบียนการส่งคืนแก้ไขหรือเปล่านะครับ ก็จะมีเงื่อนไขการหาจากผู้ยืมนะครับ สัญญาเงินยืมอย่างผมนะครับเคยยืมไปราชการนะก็จะมียืมไป ห้าพัน นะครับ ก็ เวลา นะครับ ลงทะเบียนวันที่สิบสี่วันที่ห้าตรวจสอบเอกสารวันที่ สิบห้า เก้าโมงสี่สิบ อ่าเสนออนุมัติ อย่างนี้นะครับ ในส่วนรายงานอื่นก็จะเป็น รายงานเบิกค่าล่วงเวลานะครับแยกหน่วยงานนะครับลองเข้าดูนะครับ พอดี ดัมข้อมูลเก่าเข้ามานะครับก็เลย ข้อมูลใหม่ๆจะยังไม่มี ห้าเก้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นรายงานที่อ๋อไม่ขึ้นภาษาไทย แต่ตัวนี้ขึ้นโอเคครับไม่เป็นไร นะครับสำหรับโปรแกรมนี้ก็ ก็มีอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับ หน่วยงานที่เป็นสถานบริการที่เป็นโรงพยาบาลนะครับ แต่ผมยังมีอีก โปรแกรมหนึ่งนะครับมันในระบบโปรแกรมของ osx นี้มันจะมีอยู่ นะถ้าเข้าสิทธิ์ นี้ผมลองเข้าสิทธิ์ของแอดมินนะครับ แต่แต่ถ้าสิทธิ์ใน สิทธิ์การเข้าถึง ถ้าตั้งให้เข้าถึงระบบชนะเบิกจ่ายเงินได้ แล้วก็โปรแกรมบันทึกพลังงาน ก็สามารถเข้าได้ถึงสองเมนูนะครับ แต่ถ้าเข้าแอดมินก็จะดูข้อมูลพื้นฐานก็ เข้ามาในส่วนของการตั้งค่าเชื่อมฐานได้นะครับ การเพิ่มหน่วยงาน เพิ่มข้อมูลพื้นฐานนะครับ การเพิ่ม password นะครับ แล้วก็การตั้งค่าอัปเดตข้อมูล อัปเดตเวอร์ชันฐานข้อมูลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าคิดว่าใช่ก็กดติดตามนะครับ และผมจะมีคลิปของโปรแกรมตรวจสอบสถานะเบิกจ่ายในคลิปต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ